รู้สึกว่ามั่นใจค่ะ เคยดูรีวิวที่มีผู้หญิงคนนึงค่ะ บอกว่าขายได้รวดเร็วไว้ใจได้ประมาณนี้ค่ะ เลยมีความน่าเชื่อถือขึ้นมาในใจค่ะ สวัสดีค่ะ หมอคิตตี้ค่ะ ขายบ้านกับ Bangkok Asset ค่ะ โดยมีเซลล์ชื่อพี่ยาค่ะ หมู่บ้านมันธนาราชพฤกษ์ค่ะ เหตุผลเนื่องจากไม่ได้อยู่มานานแล้วค่ะ เพราะว่าไปอยู่ต่างประเทศหลายปี แล้วก็ไม่ได้ใช้บ้านเลยค่ะ หลังนี้อยู่มานานแล้วค่ะ ซื้อเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ก็อยู่ได้สักพักหนึ่งแล้วก็ไปทำงานต่างประเทศ จริงๆไม่เคยคิดจะขายบ้านเลยค่ะ คิดว่าจะบริจาคของในบ้านให้คนอื่น เพราะว่าเราไม่ได้ใช้มันเลย ก็เลยเข้าไปที่หมู่บ้าน แล้วทีนี้ความที่ไม่ได้อยู่บ้านมานานแล้วค่ะ ก็เลยต้องไปสแตมป์ตาหมู่บ้านที่นิติค่ะ แล้วนิติก็บอกว่าไม่ได้อยู่บ้านมานานแล้วไม่คิดจะขายหรออะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกว่าเออขายก็ได้ค่ะ แล้วนิติก็แนะนำ Bangkok Asset ให้ค่ะ Bangkok Asset ก็รวดเร็วมากเลยค่ะ ก็มาขอดูทันที แล้วก็ตกลงเจรจาทันใด แล้วก็ขายได้ฉับไวมากค่ะ รู้สึกว่ามั่นใจค่ะ เพราะว่าเคยดูรีวิวมานานมากแล้ว แต่ว่าไม่เคยสนใจค่ะ แล้วก็ไม่เคยคิดจะขายบ้าน เคยดูรีวิวที่มีผู้หญิงคนนึงค่ะ บอกว่าขายได้รวดเร็วไว้ใจได้ประมาณนี้ค่ะ ความคิดนั้นมันก็เลยย้อนกลับมาตอนที่พี่นิติเขาพูดถึง เลยมีความน่าเชื่อถือขึ้นมาในใจค่ะ วันที่ตัดสินใจแล้วไปบอกนิติก็ประมาณกลางเดือนมีนาก่อนโควิดระลอกสามอะค่ะ สามเดือนพอดีค่ะ ขายแล้วก็มาโอนวันนี้ค่ะค่ะ พี่ยาบริการดีค่ะ แล้วก็ใส่ใจค่ะ ก็คอยโทรมาตลอดค่ะ วันที่มีคนเข้ามาจองก็รีบบอกทันทีเลยค่ะ อำนวยความสะดวกทุกอย่างค่ะค่ะ เพราะคิดว่าถ้าเราอยากเลือกซื้อค่ะ เราอยากเลือกซื้อกับที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นว่าที่เนี่ยพอรีโนเวทแล้วมันสวย แล้วก็ดูมีคุณภาพ ถ้าเราซื้อเราก็อยากซื้อกับที่นี่ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากขายเราก็น่าจะขายให้คนที่ซื้อเขารู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ